เฮ้ยโอ้วัยรุ่นเต็มเลยสัตว์โดนส้นตีนเปล่าเนี่ยมองหน้าพ่อไอ้สัตว์ มาดิมามาดิมาดิ มาดิมาเว้ย
บอกเลยเมื่อคืนโปรกอล์ฟถูกใจสิ่งนี้โดนซิตี้ตบหัวไป2ที alone กันเลยทีเดียว นี่ถ้าเอาพี่โลนซีดานลงคงไม่เล่นกระป๋องขนาดนี้ว่าปะลูกเด็กทีมกระโปกราชันชุดกากแจกของขวัญอีกแล้วนะเนี่ย วารานใครที่บอก The Boy King of Assist อยากให้ท่านมาดูการเข้าทำของวารานเมื่อคืนนี้ นี่มันตัวเทพแอสซิสต์นี่หว่าน้ำหนักทิศทางเป๊ะนึกว่าช่างมาจากบ้านเอาไปเลยรางวัล Man of the กากก่อนเกมคุยจังบอกเพื่อนร่วมทีมเราจะทุบเรือแม้ไม่มีกัปตันอย่างรามอสก่อนแข่งทำเซียนหลังแข่งทำซากอะไรวะเนี่ยกระจอกอะครับไม่เหมือนที่พ่นน้ำลายไว้เลยขาดรามอสเหมือนขาดใจเลยใช่ปะราชันชุดกากตกรอบแล้วแฟนบอลอย่าผูกคอนะเว้ย น่าเห็นใจจริงๆดราม่าไม่แพ้ 70-30 กันเลยทีเดียวพวกลูกเด็กเหมียวราชัน ส่วนอีกคู่ยูเว่ชนะลียงลงเป็นยิงไป 2-1 ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อย แบกกันเมื่อยหลังหมดละพี่โดกูเนี่ยส่วนคนอื่นทำส้นตีนอะไรไม่ได้เลยโดลียงลงเป็นยิงจริงๆนะฮะจังหวะนี้ ชอบปะลูกเด็กเรืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะถึงเวลาของพวกแกแล้วล่อแม่งสุดท้ายนี้อยากจะบอกว่าราชันชุดกากตกรอบไปดิ